สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวจุฑามาศ เกษตรกร อยู่ชั้นปวสหนึ่งกลุ่มสองเลขที่สาม จะมานำเสนอรายงานเรื่อง ระบบสื่อสารด้วยเส้นใยแก้วนำแสง ในอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัย สำนักงาน อาคารอุตสาหกรรมต่างๆ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้สายสัญญาณเพื่อเชื่อมโยงระบบสื่อสาร ปัจจุบันสายเชื่อมโยงสัญญาณระบบสื่อสารมีความจำเป็นมากขึ้น โดยเฉพาะระบบเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และมีแนวโน้มที่จะรวมถึงระบบสื่อสารข่าวเฉพาะของผู้บริษัทต่างๆ จุดเด่นของเส้นใยแก้วนำแสงคือ ความสามารถในการรับส่งสื่อสารข้อมูล กำลังงานสูญเสียต่ำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่สามารถรบกวนได้ น้ำหนักเบา ขนาดเล็ก มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน แตกหักได้ง่าย เส้นใยแก้วนำแสงมีราคาแพง เส้นใยแก้วนำแสงยังไม่สามารถใช้กับเครื่องตั้งโต๊ะได้ เส้นใยแก้วนำแสงมีทั้งหมดกี่แบบคือ หนึ่ง Single Mode สอง Multi Mode ค่ะ เสร็จแล้ว